Soft skill ที่แค่สัมภาษณ์งาน เขาก็รับทันที หนึ่ง. เรื่องของทักษะการคิดวิเคราะห์ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย ถ้าเรามีวิธีการจัดการกับข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลได้ บริษัทเขาก็จะรับคุณเข้าทำงาน skill ที่ สอง คือเรื่องของการทำงานเป็นทีม ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแบบทุกวันนี้เรื่องของการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในทุกอาชีพมากยิ่งขึ้นแต่ละทีมเนี่ยก็เข้าไปทำงานร่วมกับทีมนู้นเข้าไปทำงานร่วมกับทีมนี้ทำให้เราเนี่ยต้องคุยกับหลาย ๆ ฝ่ายมากมาย ถ้าเรามีทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทีม ก็จะสามารถให้เราเนี่ยทำงานร่วมกันเป็นทีมได้เป็นอย่างดี skill ที่ สาม คือเรื่องของการจัดการเวลา ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการทำงาน ถ้าเรามีการวางแผนตารางงานได้ดี มีการจัดการเวลางานได้ดีเนี่ยก็จะทำให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถทำงานต่างๆ ได้ตรงตาม เค พี ไอ หรือตรงตามเป้าหมายที่เขาวางไว้นั่นเอง skill ที่ สี่ คือเรื่องของการเข้าใจผลจากการตัดสินใจ ซึ่งมันเป็น skill ที่สำคัญที่จะทำให้บริษัทเห็นถึงความยืดหยุ่น และก็การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าจะทำให้บริษัทเห็นถึงความยืดหยุ่น เห็นถึงความปรับตัว แล้วก็เห็นถึงความ professional ในตัวของเรา ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ นั่นเอง และสุดท้าย skill ที่ ห้า กับ skill การสื่อสาร บอกเลยว่าทักษะการสื่อสารเนี่ยจะสำคัญในทุกๆ บริบทเลย เพราะเราเนี่ยจะต้องสื่อสารกับทุกๆ คนในทุกๆ บริบท ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้ชีวิตประจำวันต่างๆ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการสื่อสารเนี่ยอยู่ในทุกช่วงจริง ๆ และยิ่งเราเนี่ยแสดงออกว่าเราสามารถสื่อสารได้ถูกจุด ตรงจุด ก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นเวลาเราไปสัมภาษณ์ หรือเข้าไปนั่งสัมภาษณ์ปุ๊บ อยากให้ทุกคนเนี่ยแสดงถึงทักษะ skill ต่างๆ ออกมาอย่างเต็มที่ ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยสามารถทำงานได้เป็นอย่างดี และนั่นแหละจะทำให้คุณถูกรับเข้าทำงานตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งแรก ดังนั้นเมื่อทุกคนเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ อยากให้ทุกคนเนี่ยแสดงทักษะ skill ต่างๆ ออกมาอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผู้สัมภาษณ์เห็นว่าเราเนี่ยมีทักษะมีความสามารถ และให้เขาเนี่ยรับเราเข้าทำงานนั่นเอง